แล้วก็ผมก็ทราบดีครับมีคนไม่เห็นด้วยกับผมวิจารณ์ผมกลับมาจํานวนมากนะครับบ้างก็ว่าผมใจร้อนบ้างก็ว่าทําไมไม่ดูลายกลุ่มทําไมไม่ส่งลายกันภายในทําไมต้องมาพูดข้างนอกนะครับตกลงแล้วผมหวังดีกับภารคก๊กไกลหรือเปล่าผมเรียนนะฮะที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์ผมมาทั้งหมดผมอ่านหมดแล้วครับนะครับแล้วก็น้องรับคาวิพากษ์วิจารณ์ครับเป็นธรรมดาครับบุคคลสาธารณะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผมอยากที่แจงแบบนี้ครับว่าผมเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับเข้าไปแนะน,นําแนะแนวอะไรในพรรคเก้าไกรเขาหลอกนะครับบางคนบอกก็ให้ผมไปคุยกับสสเงียบๆสิให้ผมไปยกหูหากันสิคําถามคือหนึ่งในทางกฎหมายผมเนี่ยถูกห้ามอยู่แล้วเรื่องครอบงาและในทางความเป็นจริงนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปแนะแนวแนะนําอะไรใครเลย เว้นแต่อาจจะเจอสสอในชีวิตประจําวันก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันแต่ผมไม่ได้เข้าไปสั่งสอนไปให้คําปรึกษาอะไรกันภายในพักเลยเขาได้เลยนะครับดังนั้นสสร้อยห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยและคณะผู้นําของพักเนี่ยผมจะไปสื่อสารอะไรกับเขาได้ครับผมทําได้มากที่สุดก็เนี่ยละฮะก็โพสต์ในที่สาธารณนะเพื่ออะไรเพื่อให้มันเป็นหลักประกันชัดเจนว่าทุกคนได้เห็นแน่นอนได้อ่านแน่นอนครับ สมาชิกพักทุกคนได้อ่านบวชเออร์ทุกคนได้อ่านผู้สนมสาหรับสนวนพักทุกคนได้อ่านสอสอทุกคนได้อ่านทีมงานได้อ่านหมดเพราะมันเป็นที่สาธารณะนะก็ผมไม่มีโอกาสไปทาํางานในนั้นเนี่ยฮะกฎหมายมันห้ามกฎหมายมันห้ามไม่พอเขาก็ไม่เคยชวนผมไปทําอะไรด้วยแล้วก็ไม่ได้ให้ผมไปทําอะไรอยู่แล้วด้วยนะดังนั้นผมก็เลยพิพากษวิจารกันตรงไปตรงมาแบบนี้แล้วก็กทํามาอย่างต่อเนื่องสม่ําเสมอ,สมอนะครับแล้ว ลองคิดดูนะฮะว่าการวิาพากษ์วิจารณ์ของผมต่อพรรคก้าไก่เนี่ยผมได้อะไรขึ้นมาบ้างผมไม่ได้อะไรเลยนะเวลาวิาพากษ์วิจารณ์พรรคเก้าไก่ถามว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากการวิาพากษ์วิจารณ์พรรคเก้าไก่บ้างประโยชน์ส่วนบุคคลเนนะี่ยผมไม่ได้เลยนะตรงกันข้ามมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มขึ้นด้วยจากเดิมที่ผ่านมาเวลาผมแสดงความคิดเห็นเนี่ยจะมีใครมาต่อต้านโจมตีผมครับก็คือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของฝ่ายอนุรักษ์ ชารีใช่ไหมฮะซึ่งผมโดนมาสิบกว่าปีแล้วมากกว่าทศวรรษเนี่ยอันนี้ขาประจําพอผมอามาช่วยหาเสียงให้พรรคเก้าไกลอย่างเต็มที่ครั้งที่แล้วผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคเพืเ่อไทยตอบโต้ตวิพากวิจารเป็นเป้าหมายสําคัญเลยของการโดนวิพากวิจารจากผู้สนับสนุนพรรคเพืเ่อไทยมาวันนี้ผมวิจารพรรคเก้าไกลผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคเก้าไกลทำหนีติดเตียมไม่พอใจอีกก็พูดกันตรงไปตรงมาคือถ้าผมจะโดนวิพากวิจารจากฝ่ายอนุรักษ์ อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้โดยเฉพาะื่คไทยก็พอจะเข้าใจได้เพราะมันแข่งขันกันอย่างเข้มข้นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วผมหาเรื่องใส่ตัวอีกทําไมครับมาวิจารณ์ก้าวไกลกลายเป็นว่าต่อไปนี้ผมพูดอะไรไปคือมีคนจองกระถินผมสามกลุ่มเลยแล้วทุกท่านลองคิดดูว่าผมทําไปทําไมทําไปโดยที่ผมไม่ได้อะไรเลยผมมาดํารงตําแหน่งได้ไหมไม่ได้ผมจะกลับมาเล่นการเมืองได้ไหมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเลยอามิสสินจ้างก็ไม่ได้ ค่าตัวขึ้นไหมไม่มีความนิยมชมชอบลดน้อยถอยลงอีกเพราะมีแต่คนด่าเพิ่มขึ้นเซกเมนต์ของการด่ามีหลายกลุ่มมากขึ้นด่าผมเกลียดผมไม่ชอบผมถ้าผมทำไปทำไมอ่ะสั้นๆคำเดียวครับผมยังเชื่อมั่นในพักเก้าไกลอยู่ว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับและด้วยความเชื่อมั่นแบบนี้ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมา นะดังนั้นเนี่ยนะครับอใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เต็มที่ครับผมอ่านทุกอันนะครับแล้วหลักคิดผมก็มีมาโดยตลอดไม่มีลบโพสต์วิจารณ์ผมเต็มที่ไม่มีดําเนินคดีวิจารณ์ผมมาเลยเต็มที่ครับนะแต่อยากให้ยืนกันอยู่ตรงนี้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการวิจารณ์พระก,ก้าไกลแน่ๆมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วผมทาไปทําไมนะฝากลองไปคิดกันดูนะครับสําหรับผมเนี่ยผมยังเดินหน้าวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆในโลกวันเนี้ยก็เพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสังคมไปนในทางที่ดีขึ้นเอาเข้าจริงๆตอนนี้ผมอยู่เฉยๆก็ได้เนาะอยู่เฉยๆนิ่งเฉยทำตนเป็นผู้ทรงภูมิแล้วก็ดูกระแสสังคมมาพูดอะไรแล้วคนชอบก็ออกมาพูดอะไรที่พูดแล้ว ผู้ฟังอาจจะแสลงหูก็ไม่ต้องพูดเดี๋ยวตัวเองเสื่อมเสีย popularity ถ้าผมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้จะเป็นนักวิชาการปัญญาชนทำไมนักวิชาการปัญญาชนสาธารณะเนี่ยมันต,ต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าแสดงออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการนิยมอาจจะมีคนไม่ชอบแต่ถ้ามันเป็นประโยชน์และมันองกับกจิตสำนึกผมคิดว่าก็ต้องแสดงออกไป เอาลักนะวันนี้นะครับผู้สนับสนุนภาพถ้าใครอาจจะไม่พร้อมที่จะให้ผมวิาพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่หรือบางทีอาจจะหงุดหงิดว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับว่ากันไปนะครับก็อย่างน้อยคําวิาพากษ์วิจารณ์ที่ท่านพูดมาเสนอมาทั้งหมดผมได้อ่านหมดนะครับที่อยู่ในทั้งเทวิตเตอร์ทั้งอยู่ในเฟซบุ๊กที่วิาพากษ์วิจารณ์ผมผมอ่านหมดฟังหมดนะครับแล้วก็กลับมาคิดทบทวนนะฮะว่า ก็ถ้าสถานการณ์มันเลยเว้นในลักษณะที่ว่าไม่พร้อมที่จะฟังการพูดแต่งตรงไปตรงมาของผมเนี่ยนับตั้งแต่นี้ผมก็จะพยายามไม่พูดถึงพรกเก้าไกลแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะมีอีกข้อเขียนหนึ่งผมเตรียมไว้นานแล้วละ่ะเป็นข้อเขียนด้วยความปรารถนาดีถึงพรคเก้าไกลนะครับอาจจะเป็นข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรกเก้าไกลแล้วแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าพูดแล้วก็จะจะจะ,จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยไม่พอใจเท่าไหร่ นะครับอย่างน้อยที่สุดข้อเียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคเก้าไกลเนี่ยก็ลองอไปพิจารณาดูมันอาจจะเป็นประโยชน์นะครับทั้งต่อการเมืองไทยต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ผมที่เป็นผู้แจนลัษฎรในพรรคเก้าไกลนะครับและก็คนที่สนับสนุนพรรคเก้าไกลอยู่ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ใช้เวลามาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับออกนอกประเด็นไปเรื่องอื่นเล็กน้อยด้วยก็ต้องขออนุญ,ญาตลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนการไลฟ์อะไรต่างๆของผมเนี่ยเ,เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที ตอนนี้เกิดอารมณ์เบื่อขึ้นมาแล้วครับเบื่อขึ้นมาคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ไปทําไมพูดไปแล้วก็ทัวลงทุกฝ่ายฝ่ายความมั่นคงก็ทัวลงพูดสนับสนุนเพื่อไทยก็ทัวมาลงผมผู้สนับสนุนก้าวไกลก็ทัวมาลงผมโดนหมทุกทางเลยฮนะก็เริ่มคิดว่าเออน่าจะไปพักผ่อนอยู่สบายๆดีกว่าเนาะงดบทบาทในการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะบ้างนะครับดังนั้นก็เลยไม่กล้ารับปากต่อแล้วครับว่าไลฟ์แบบนี้จะโผล่มเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ ข้อเขียนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมต่อไปนี้อาจจะไปเขียนเรื่องอื่นแล้วดีกว่าเขียนเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องฟุตบอลเรื่องวอลเลย์บอลดีกว่าครับนะไม่ต้องมาพูดเรื่องการบ้านการเหนื่งเพราะพูดไปแล้วมันมาทุกทิศทุกทางนะครับแล้วก็นั่งทบทวนคิดถึงตัวเองบ้างนะครับที่ว่านนไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเท่าไหร่คิดถึงแต่สาธารณะเป็นตลอดหลังๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมเริ่มคิดถึงตัวเองมากขึ้นะว่าเออผมทําไปทําไมวะนะแสดงออกไปให้คนเกลียดเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเกลียดมาทุกทิศทุกทางด้วยเด๋ยวนี้ ก็เอาเป็นว่า,าจะพยายามนะครับไม่พูดถึงนะครับในสิ่งที่คนรู้สึกว่าพูดแล้วไม่พอใจนะครับแล้วก็จะไปทําอย่างอื่นละนะครับจะพยายามหาทางไปเขียนหนังสือตำรับตําราที่ผมค้างไว้นะครับแล้วก็คิดว่า,ามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับถ้าเล็งเห็นว่าผมเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงอาจารย์ถ้าเห็นว่าผมพอจะมีประโยชน์ก็ถ้าเชิญผมไปสอนหนังสือบรรยายก็ยินดีนะครับระหว่างนี้ไม่มีเนี่ยผม,มคิดว่าผมจะกลับไปเขียนหนังสือ ตำราเรียนที่ผมเขียนเอาไว้ค้างไว้นะครับตั้งแต่เป็นอาจารย์แล้วก็ลาออกมาตั้งทักอนาคตใหม่เนีคิดว่าถึงเวลาน่าจะยุติเรื่องพวกนี้สักทีนะครับแล้วก็กลับไปทํางานวิชาการของผมจะดีกว่านะครับเสียดายความรู้ที่เล่าเรียนมานะครับก็คิดว่ากลับไปเขียนหนังสือให้มันเสร็จดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องการเมืองก็ให้เขาว่ากันไปนะครับตามบทบาทของแต่ละคนนะครับก็วันนี้ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ